สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับไม่สอนหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาไล่ป้าน้ำตื่นนะครับเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือด้านขางนะครับพี่น้องด้านขางเลยนี่นายแฮครับ เขาไล่มาบ่แม่นไกลๆเด้อครับเด้อไล่มาใกล้แห้งเลย นี่ครับเป้าหมายของเขาคืออยู่ใกล้ๆนี่แหละ เอ้า จำเลย นี่ครับเป้าหมายเขานี่ครับนี่เห็นแหบ่นี่ดำๆนี่ครับ คนเพียงพอเลยมื้อนี้เพราะว่า นี่มันระยะครับสุดนี่ตะไคร่ ด่างทั้งขางครับถึงพอดี ถ้ามีป้านี่ไปแน่นอนครับ นี่ครับเป้าหมายครับ <laughs> ป้าขาวเกโดดตั้งแต่ข้าจะรอเร็วกัน <laughs> หมอโดดขึ้นตั้มไง ครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ เมื่อกี้เห็นหอดป้าขาวมันโดดขึ้นข้าแหครับ <laughs> เอาหัวศพแหอยู่เลย
มันคิดว่าที่แหห่างดี
เพราะแต่แหห่างดี
ลวด
เอาครับ
ก็วันเสาร์
นี่เห็นว่านี่เป็นปลาขาวนะครับเด้อมันจะขึ้นมาส้นครับ
น่า
ป้าให้เบิ่ง
เดี๋ยวนะพี่
นะครับ มาครับพี่น้องครับตอนนี้สิได้มัดแหนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เขาแหเลยนะลุงคนมัดไป โอ้ยนี่ขี่ก็ร่อนนี่ตุ้น
โอ้ปลาเข็งเนาะ จริงหน่อย
เห็นปลาเข็ง <laughs> มาเดี๋ยวก้อนแหสีจมมันกับข้าวหนึ่งหมดแล้วครับต้องคอยย้ำลงก่อนไล่ออกทั้งขางก่อน แต่บางคนจะพอไปใส่สัญญาณ ถ้าตอนนี้ลุงซุนนะครับเป็นปลาคอมานี่ครับเอางั้น
เนี่ยมัน
เป็นเหมือนปลาคอครับเห็นไหม
ไห้
ไอ้ซุนเนี่ยบ่ยังไงเหรอเนี่ย
ไปใส่ละ บ่เห็นเลยลัดเบิ้ง มันปูแห้งพวก
นั่นแหละเท่าสามคนละของหากันเลย
ไห้ บ่เห็น ดื่มตีนกุ่นบ่เห็น
เอา
นั่นบ่เห็นนี่วะไว้จัดเลยปะคอล่ะ
โอ้เร็วครับ
ยังไว้เถอะ
ลุงมาสู้อีกแล้วครับ
เฮ้ย
แล้วก็หากันเลยกับพ่อใหญ่
ไอ้พ่อใหญ่ลัด เอากันมึงบ่เห็นนี่
นานครับนี่ส้นแล้ว
ได้บ่
โอเคครับเป็นปลาอย่างไรปลาคอปะ
ปะคอตัวทอแขน
แม่กูแขนไหม
น่ะ
บ่
อย่าให้หลุดมือได้หลุดมือปั้นไหนเอื้อนได้
มันดินแห้งเด้อไม่ใช่จกเหงือกเด้อ
จงเหงือกเลย ไปสั่งใส่แล้ว
ไหนเป็นต้นนี้นะครับมันที่ว่าลุงสูงแต่แรกๆนะครับเด้อ ยังไงโอ้โอ้ปลาจน
ปลาจน สมพรไปไว้โอ
โอ้ตา เดี๋ยวยังไงส่ง้มัน
ย
ใส่เลย
สมพรมันจนปูดปูดปูด
เรียบร้อยครับ ปลาจนนะครับเด้อตัวแรกของเราครับเปิดมาเริ่มด้วยใส่งามเลยครับ <laughs> ปลาจนยังหายากเลยโอ้
โอ้ยลาลาลานี่
นี่
ตายตายตายสิบ่ได้กินเลยเลยนี่
กระสังแตก
กระสั่งบุดรุดเป็น
โอ้กระสังรุดเลยเดี๋ยวนี้ ใส่อันไหนนี่ ตั้งไว้ท่านี่บอกเบิ้งทั้งไตมึงพูดลุง
แล้วเอาไปหอยเอาหอยแน่นั่น
กระสังแตกนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้องนี่แหละอดีเฮาได้ว่าหันนะครับเด้อพี่น้องเด้อเฮาได้วานเดียวนั่นละพ่อเลย นี่
บ่มีป้า
กันแน่แต่ใด
บ่แม่นมันพ่อดอกคนพ่อ
โคตรพ่อเลย
บ่มีป้า
เบิ่งหลานเล่าเด้อว่าแต่ลงเรื่อยๆนี่เจ็บแท้วะ
คืนเฮ็ดไป
ก็เจ็บแท้
ลำบากไปหนา
แต่อันที่ได้แน่ๆก็คือครับมึงบอกหอยบันทีครับ
บักหอย
มันผู้ใดเก็บได้หน่วยนี่ก็หน่วยใหญ่แท้นี่
โอ้ ย บ่ลุงดี
บ่
อันนี้หอยโข่งเด้พี่น้อง
เต็มปากก็รอเลย อันนี้หอยสลี
บ่ แม่นหอยเสลีคือตัวนั้นเด้
นี่หอยสลีอันนี้หอยโข่งครับ
นี่อันนี้หอยโข่ง
เอาเงาด่างแหลม
ถ้าเฮามาแต่เช้าอากาศเย็นๆหอยโข่งสิขึ้นหลาย
มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูจีจวดครับพี่น้องครับเป็นเมนูเดียวเลยครับนี่กำลังไฟขึ้นเตรียมสิเฮ็ดแล้วครับนี่ สิเป็นเมนูเดียวเลยเพราะว่าปลามีแค่เท่านี้นะครับเด้อนี่
นี่ละ
คะแนนแต่ได้ปลาใหญ่มา
ได้ปลาใหญ่ตัวหนึ่ง
ถอยถามถอย
สิลงยังไส
นี่ละเอาลงนี่ครับ
เฮาสิแกะอยู่นี่เลยครับ
โอ้
ถ้าบอกหอยเป็นหมอบ่ต้องห่วงครับพี่น้องแซ่บแท้
แกะ
มันอ้าปากมื้อนี้กินบ่หอยโข่งครับมันแซ่บกว่าเด้อเนื้อมันจะออกเหนียวๆกว่า
อาปาก นี่เอ้ย
มันว่ามันกินแซ่บกว่าหอยสลีอยู่ครับ
นะครับเดี๋ยว
นี่
มันก็หายาก
หนาเต็มกระบุงที่หุ่น
ตัวเด็ด
มันก็หายาก
นั่นตัวเด็ด
โอ้นะครับ
เดี๋ยวจีใส่กัน
ย่างไฟอ่อนๆย่างไฟอ่อนๆ
นี่แหละที่มาของคำว่าจีจวดครับ
อ่อนๆเดี๋ยว มือนี้สิให้ฝีมือพอ
แล้วก็ ที่จริงถ้าสิปลาสิแซ่บอีหลีแนะนำเลยครับเด้อเป็นพวกปลาอีไทยปลาขาวปลาสอยจังซั่นครับอันที่ว่าสิจีจวดแซ่บได้แต่เฮามันเลือกบ่ได้นี่ปลาจีจวดคือปลาตัวนี้
ไปไทย ซอย
นี่
ครับ
อันแสบนี่คือม้วนนี่
นั่นคือปลาชนิดนี้นะครับพี่น้องครับ
แต่มื้อนี้มันหาบ่ได้หลาย
<laughs> หาบ่ได้ มันก็เลยว่าเอาทุกชนิดเลย
ได้3โต
นี่ปลาหยังคือจีปลานั่นแหละ
มีหยังก็กินอันนั้นล่ะพี่น้อง
โอ้ยว่าแล้วแรงดอกสิกินแต่ปากปูนมาอะไรนี่ละ
แต่แห่งบ่ต้องห่วงครับแต่ปลาใหญ่ขนาดนี้จีจวดนี่พอแน่นอนครับ
เด้อ
นี่จะเป็นหัวเพิ่น
หัวเพิ่นพอเอ้ย สุดยอดเลย
นี่
สิริ
หัวมึงเป็นหยัง
อยู่ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว อันนี้ก็ได้
อ่อนเดี๋ยวผมแกล้งเอาดิผมยัง
มันหอน
หัว
เดี๋ยวตีของ
ที่นี่มันหัวมัน
น้ำมันจะหน่อยเนี่ย
น้ำมันเข่าหัวมัน
ครับพี่น้องครับพ่อป้า สุกแล้วครับเราจะมาคั่วออกเอาพวกอันที่ใหม่ๆนี่ออกครับ น้ำนี่ก็เตรียมไว้เพิ่น ต้มน้ำปลาจอม แล้วก็น้ำใส่ นี่ พอเอาน้ำดำออกนี่
งามเป็นงาม
โอเค นี่ครับ
เอาจุ่มหน่อยก่อนเอาลงเลยสร้างมันกลางเอาออกที่หลัง
เอากลางเนี่ย
กลางมันเอาออกที่หลังมันเย็นแล้วเท่าเอากลางมันออก
นี่ครับจวดครับวันนี้จวดใส่น้ำ แต่เดี๋ยวป้านี่มันเนื้อหลายมักอยู่นี่ ตัวใหญ่น้ำแล้วเนาะ
เฮ็ดจังไดก็บ่รวย
เนื้อหลายดิ
เฮ็ดจังไดก็บ่รวยมีตั้งได้ก็บ่รวย
<laughs> ปลาจน
ปลาดิปลาจน เบิ่งเดือมันครับโอ้
เบิ่งเนื้อมันตี
ย ขาวจูนพูนที่พวกนี้
<laughs> นี่ครับเขาจะเอาเนื้อปลา
รอไว้ให้เย็นครับนี่รอไว้ให้เย็นก่อน อุ้ยเป็นลายสักเว้ย เอาขึ้นมาใส่นี่
กุ้งมาใส่เลยวะ อ้าวอันต่อไปสมครับสมใส่หมดแดงนะครับเด้อ
ของแท้ได้เท่นี่
นี่ คอยดึงใบใหม่ออกก็ได้ครับ ให้หั่งงามๆก่อน
นั่นกลาง
อู้นี่อู้นี่ผู้ลุงหั่งงาม
เดี๋ยวเอากัน
นี่ เอาเด้อ
โอ้ยนี่ครับกำๆนี่นี่
นี่ครับแตกมาเลย โอ้โหอุ้ย
หลายลำ
นี่อีกหั่งนึงเอาเลยดินี่ หมดครบแล้ว
ไปก่อนครับเอาไปครับเอาไปไป
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ของแท้
กินข้าว
ของแท้ครับของแท้อันนี้
หลายพูดเนาะ
เหยียบอันนี้เหยียบโทรศัพท์นี่
ครับแดงนะครับนี่
แดงเป็นแดง เสียงไปเอาไปกันด้วยเขาสำลักอยู่อ่ะเนาะ
เอาหั่งสองหั่งนี่พอดีเลยเอาหั่งไปเอาหั่งแหงก่อน นี่ครับ
นี่ครับนี่ สดๆยังแซ่บนี่
ส้มครับมาเบิ้งทั้งผักที่ใส่กับมี
มันแล่นขึ้นมาได้เอาลง
หอมแดงหอมแข้งต้นหอมใบกะเพราครับที่ผสมอยู่นี่ครับแน่นอน
เครื่องปรุง
นี่คือนั่นพวกผักอย่างที่ใส่
เกียงกุ้ง
นี่เห็นมัน
อันนี้คือหอยครับ
อ้าวอันนี้
เอาลง
หอยผมสิเอาใส่ผสมกันนี่ครับมันจะ
หอยซอยเรียบร้อยแล้วคั่นเรียบร้อยแล้วก็งามครับ
ที่มันตัวนี่เดี๋ยวเราพอเห็น
เอาน้ำปลาหน่อยมา
ใส่เห็นเบิดเลยอีรี่ผ้าเลยแซ่บเป็นแซ่บที่นี่
น้ำ ปลาจอมครับน้ำปลาจอมผสม
นี่อันไว้อันนี้ซ่อนครับ
น้ำต้ม
ซ่อน เอ้ยหอมกลุ่มๆเลยเนาะ
เราบ่ได้ใส่เกลือนะเราต้ม
นี่ถ้าได้
เดี๋ยว ก่อนต่อที่มึงก่อน
ที่มันก่อน
มาได้ใส่ยังนะครับนี่
หอยหลายสำนีพานครับ
ตอนกับใหญ่ๆมีแต่ตอนใหญ่ๆถึงป้าใหญ่
นี่บ่อนี่ต้นรถนี่
มาเบิ่งเครื่องปรุงครับวันนี้
อันดับแรก
เอายกเข้ามา
พริกป่นครับ
อันนี้สีหลายๆเนี่ย
อ้อมเขา ไปพี่คน
พริกป่นเพิ่น
ไอ้พริกป่นสีหลายๆเนี่ยแซ่บ
บนเอาไปแล้ว
ตอนแดงๆครับ
มีแล้วมีแล้วมีแล้วมีกันแล้ว
กินอยู่ปลามันต้องแบบแดงๆ
มันต้องจัด
มันพริกไฟหนอใส่
เกลือครับ
เกลือใส่จักน้อยๆนึง
เผ็ดเป็นเผ็ด
ทีแรกก็มาให้เพิ่นว่ามัน บางทีเพิ่นไปหามาได้ผักชีเฮียนงานเพิ่นมึงไงผักชีบ้านผมกับบ่จักชีเด้อ
เอ้ ย เด็ก
หอมมั้ย
ผักสะระแหน่
เอาหอมเลยครับเรื่องหอมใส่ด้วยทีนี้
ครับใส่หอมครับอันนี้
ใส่หอมนี่
สุดยอด
เป็นเมนูจี่จ้วดขึ้นมาแล้วครับ
น้ำลง
เฮ็ดให้เข้มได้จักหน่อยมันจังสิแซ่บ
แม่น
ถ้าบ่มีสมอันนั้นเฮาใส่สมบักขามหรือสมบักนาวได้เด้อครับเด้อ แต่เป็นสมได้เบิดเลย
เอาน้ำลงเอาน้ำลงอีกนั่น มันใสอยู่
น้ำปลาสิ
มันจังได้สด
มันสดๆคักๆก่อน
น้ำต้ม
เออ
โอ้
นี่
นี่ครับเมนูที่เห็นสุดเทือ
เบิ่งไว้รวด
แต่โอนแนะนำให้กินอยู่ปลาด้วยครับเด้อจังสีเขากัน
จักมันจะแซ่บ
จังสีแซ่บ
ไปสิเมียเนี่ย
<laughs>
แซ่บเพราะว่าเมื่อย ไปเห็นงานอยู่เฮียดอยู่นั่นแซ่บเป็นแซ่บ
มันบ่เผ็ดเลยนี่
บ่แล้วขันได้ขาวสั้นบ่เผ็ดเบิ่ง
เนาะ ผมว่าบ่เผ็ดนะนี่มันป้ามันปิดเด้อ
ก็ได้ตัว น้ำลายออกตัวเลยที่มันก่อนหน้าพี่น้อง
บางทีมันบางคนน้ำลายแตกมากเลยนี่ไม่ <laughs> อดลอยเลยน้ำลายแตก
น้ำลายแตกกันเนาะ จ้างบ่
เอา จ้างหน่อยๆเด้อ
เดี๋ยวจ้างยังไงพี่ด้าน
นั่นนี่ดิ
บ่เผ็ดจังว่าเอาใส่อีกเอาใส่อีก
จ้างกับ เมียนลงอีก
พอพอพอ
จ้างเติมน้ำได้
เอ้ยจ้าง
แต่เข้มจะเฮ็ด
นี่
กินได้เข้มกิน
ยังบ่ได้
ครับที่ตัวสีแดงแป๊ดๆนั่นนี่แซ่บ
บ่ได้ ตัวเว้ย
รสจัดๆนี่ครับ
ถือน้ำลายแตกครับพี่น้องครับ <laughs> พร้อมเสิร์ฟนะครับตามสเต็ปเลยแต่มื้อนี้มีเมนูเดียวนะครับเด้อเมนูจี่จ้วดนะครับ
พร้อมเสิร์ฟ
<laughs> กินอยู่ข้างห้วยคือเก่าครับนะครับ
หวยคือเก่า
แห่งว่ามักจี่จ้วดแห่งว่าอยู่มักจี่จ้วดเขาเอาที่จี่จ้วดเดี๋ยวบ่แกงบ่ต้มเลย
<laughs>
บ่แกง
สมบูรณ์หาป้าเอาน้อยๆเนาะพอได้โซ่จี่จ้วด <laughs> เอามาได้ครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับ
แดงเป็นแดง
ต่อกันนะครับเด้
มาพี่น้องมา
อ
ทีมนะครับ
กำลังสิกินข้าวเที่ยงเลยนี่
บัดได้บัดนั่นละ
โอนจนหิวจนน้ำลายแตกแล้วครับพี่น้องครับ
ลงคำแรก ลงคำแรกกะสะเด้าเลยล่ะผมนั่น
จักหิวบ่ฮู้ดอก
นี่ครับ
ลงคำแรกกะสะเด้าก็เลยล่ะ
ผักที่มีตอนนี้ก็คือพวกปอดนะครับเด้อสะเดาครับที่กินเขากันหอมแข้งครับ ที่เขากันแนะนำเลยเป็นผักสะเดาครับ
จืดบ่
จุดน้อยๆ
ตรงไหนอยู่
ของนั่นนี่จัดๆแต่ตัวนี้มันจะแซ่บ
แม่หอนเนาะ
ก่อนตีถ้าเขาห่อนแล้วเนี่ย
เป็นสะเดาแล้วครับเด้อทำคมๆเนี่ย
มันต้องรสจัดๆตัว หลายเป็นหลายเลยพี่น้องเอ้ย
จะบอกหอยเลย
ผมบ่มีปฏิเด้อพี่น้องเอ้ยกระเด้าปลานี่
บ่ มันได้ซีมอยู่กระเดา กระเดาเดี๋ยวหาในปลาหานี่ครับนี่เห็นว่านี่
ผมแม่ผมแม่ก็ได้ผมแม่
ผมไม่ตัวอย่างแฮะ
ผมก็ได้ผมแม่ได้บ่อยก่อน
เอาไปแล้วการหนึ่งเต็ม
นั่นเห็นบ่มดแดงมันสมไปหนาเนาะ
มันมักแต่มันขมมา
กระเด้าบันนี่โฟมแห้งเนาะ
ผมแดงก็สุดไปแล้ว
ขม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 ถึง นี่มันก็เลยขมไปเลยกันอ่ะ คือว่ากระเด้าแท้
กระเดาปลา
นี่ผักชีแรงผักชีสีแรงล่ะพ่อใหญ่เอ้ยที่นี่เนาะ
บ่
ตัวคำใหญ่เด้อ
แต่เขากินมันหลายว่ากิน มันขมแน่บ่ขมแน่นะ
บ่แม่นกันกระเด้าสมัยแต่ก่อน
มันเป็นของแท้ อยู่มันของแท้
กระเดาหยอดอ่อนๆเลย ดำแล้ว
ขมแห้ง
คนมักๆเลยมันขมมาเลย
ผักหยังนี่คือใบใหญ่เด้อผักแหน่บ่
เอาเนี่ย
อะไรเนี่ย
แต่ละแน่ต้น
เฮ้ยไหนเฮ้ย
นี่ ชั่วน้องพ้วยเบิ่งเนาะ
สดคำใหญ่ๆสดคำใหญ่ๆของมันแซ่บครับ
แม่น
ติดขาดอันหนึ่งคือหอยปั้งนะครับหอยโข่งนะครับ มันจอย เห็นหน่วยไงเมื่อกี้ว่าแต่มันสีอ้วนบ่แมนครับ
บ่หอยโข่งกันเนี่ยนี่ล่ะ
ต้มมาได้เต็มหมอยางดิ
บักพี่ขาวพออุ่นนะเฮียนบ่
มันว่าขาดดอกแล้ว
มาขัดออก
แม่ได้กินได้เบิดปีสีเนาะพี่ขาวนี่เนาะเป็นตะปูเนาะเอาตรงหน่วยก่อนบ่เผ็ด
ไปดอกข่อยสะอื้อเลย
แม่
ถึงไอเดนเพชรอย่างนั้น
ปลูกไว้ในกระถาง แต่เก็บกินเบิดปี ปลอดสารเคมีเด้อ
คันกินบ่ขมเนี่ยเพิ่นบัด เคยกินแต่แจวเคยแต่จีจวดจีจวดในป่าบัดกินขมๆเนี่ยเพิ่นบัด บ้า
เอา ลองมึง
ลองพูดละหน่วยละหน่วยมั้ง
ลองเขามึงเนื้อหน่วยมึง
มันหอมเด้อ
ปลากระโดดกินอย่างแล้วไม่ขมแห้งหมดด้วย
นี่อันใบหน่อยขมแห้ง
พวกนี้เขาอยู่กับบ่ สะสะไผ่เนี่ย เอาปกไผ่มึงเนี่ยนะมันจะเป็นยังไง
ลาวคือละสองหยดสองหยด
เราจะให้ว่าจะจงหยดจะหยดเดี๋ยวพอได้แล้ว
มันก็บ่ขมมันมักนักเลย
ขม
ฮะ
ขมอยู่
ก็นะบ่มีรสขมในลิ้นเลย
ครับเจ้าของว่าขมขมแท้เราก็เด้านี่
มันเล่าเลยเดี๋ยวมันบ่มีหยังเลย
กินได้มันดีกว่าดอกกระเด้า
โอ้ยกินกันอื่นมันกินบ่ได้แต่ไม่กินกับจีจวนมันกินได้เลย มันดับกันอยู่ ไม่สมน้ำเด้
เห็นหลานเคยมันกินอย่างเที่ยอย่างเที่ย ไอ้ตะบ้องเพชรนี่อย่าง
น้ำมียังมีหัวน้ำบางคนน่ะ
มันคือ
เที่ยเขาห่อ
อันนี้
มันตัดกินทีละขอมือขอมือจำเจียว
เป็นยาเด้
หมอจี จัดยาบ่ยาแล้วก็กะ พอกินของหมออยู่นี่กัน แต่ว่าเป็นยาแท้ละ น้ำมันยังกับน้ำเสียหมอบสีพญายเอ้ย
น้ำเสียหมอพี่
มันก็บอก
ไปสู้น้ำมันบ่
หมอบกับหมอบ อันตรายที่ไหนหมอบ
มันแพงคนดีน้ำ
เดี๋ยวมันกินได้ชูใจดิ
แต่มันนี่ปลาจนตัวหนึ่งมั้งครับอันนี้บ่แม่นถ้วยน้อยๆเด้อครับเด้อถ้วยใหญ่เด้
เอาพ่อลุงไก่เด้เนาะกิน รสคำแซ่บๆนี่
เอ้ยมัน นี่มันแดงใช่หลายเถอะเนาะ
มันแดงใต้มีถุง
มันไต่น้ำกลนเข้ามา
มันหอมกินได้ดีป่ะ
หัวป้าหัวป้าบอกหอยพ่อบอกหอย
ตัวคำนี้เลยพ่อใหญ่เอ้ย แซ่บเลยนี่
บ่เบิดได้
เอ้ยหัวป่ากับพ่อหัวป่า
<laughs> เอาหัวปลามาใส่
แบบนี้
มีได้มันเนาะ
กลิ่นมันหอมดีเนาะ
แต่บ่ใส่หอดปลาอันนี้เด้อ ใส่ปลาตัวนี้ไปให้หลายให้ไปอีกเนี่ยนะ
กินมื้อใดก็จะเอาจะให้แล้วแรงชูมือโลดเว้ย เขาก็กินได้หลายนะยามสวย นอนเบิ่งโทรทัศน์ แก้วลืมค้อนจะจบยังบ่ทันอยากอยู่เขา
ไม่ฟังกินหลายคน เจ้าเขาบ่กินแต่สาม อันนี้ไม่เอาที่จะเบิด
มันก็เกิดบ่ดีเด้เห็นห่อบักใหญ่หนึงมากินได้จังได๋วะ
2 บาทตรงไงเนาะ
ห่อบักใหญ่หนึง
เขาใหญ่ได้เหมือนกินหลายแห้ง
เนี่ย จดบุกไปเลยเด้ เอาแต่สิเบิดไปกัน
มันบ่จังได
อยู่จนหนาเว้ย
เกือบ4 โมง
เอาปลา หนาข้าออกถึง
เป็นจังบุญหนาประจน
โอ้ย
จะบุญกูได้มึงหา
พูดเนี่ยคือว่าเป็นต้องอยู่ที่ว่าจะได้ยังออกได้
มีประจนมื้อนี้แล้วผมบ่ได้ฮอดจวด
บ่แล้ว
เข้าหาจนได้ เอานั่น
หาจะจวด
มือมันหากินยากก็มันยากคัก
นี่คือสถานที่ใหม่ครับเนี่ยหม่องบ่เคยมา
สามทีไม่
มาลองพื้นที่
บ่เคย เปิดจักราชพอเดียว
มาเจอมึงจังซี่ล่ะครับจังซี่ล่ะก็คงสิได้พ้อทีเดียวนี่แหละ เนี่ย
ต่อไปที่หาแต่หมองเป็นแป้นเด้อจัน
เออหาแต่หม่องเคยไปเด้อบัดนี้
บอกเอฟซีว่าสิหาแต่หมองเป็นแป้น หมองนี่6เป็น6ไป
หก
ให้สาก็คือเหลือว่า
ซำนี่
ป้ากับบ่มี
ตั้งนี้ก็มี
หกมีป่าแค่นี้น่ะ
มันก็นอนบ่หลับ อยากมาเบิ่งมันนอนบ่หลับเลยเด้กันผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้าว่ามีมันก็ นอนบ่หลับเลยเด้ตื่นขึ้นอยากจะมา เมียนี้เมียอันนี้แล้วอยากจะมา
คือกับตึกป้าได้ขัดตึกบ่ได้มันเสด็จเลยเด้นอนคือเสด็จเลยขันสู้เขาบ่ได้
อยู่เขาบ่ได้
เสด็จปกเสด็จปกเลยนี่
คนเคยออก
ว่าแต่มื้อเช้ามึงสิพากูไปไสนอมื้ออื่นนอวะ
ปลาออกลูกมันก็อยากไป มืออื่นคิดเลยได้อยากจะไปใส่
กูสิไปแก้มึง เพิ่นว่าเด้
แม่นแล้ว
คืออันนี้กันละ
คันเคยได้ไปมันยามแล้ว
พวก คือเขาไปไต่กิโลพวกยายต้องพูนไปหาขุดอันนี้ล่ะเราไปหาขุดเราเคยไปเราก็ได้อีหวนมันเปิดเบิดปีจะได้บ่ได้มันก็ไป มันมีที่จะหนูของมัน